ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะแนะนำสาย Martyr เนี่ยเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ก็จะแนะนำสายอื่นๆด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะกอดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำ time skip ไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ Paladin นะครับทุกสายเลยนะครับเพราะว่ามีคำถามเข้ามาเยอะเลยเกี่ยวกับ Paladin ว่าเฮ้ยผมเนี่ยย้ายไปเป็น Paladin ดีไหมสายไหนไป Paladin ได้บ้างนะครับคำถามเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับแต่ว่าคำตอบที่ดีเนี่ยน่าจะเป็นการเล่นให้ดูนะครับว่าแต่ละสายเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับตัวละครของผมเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นสาย Martyr พอเล่นได้เลยนะครับพอเล่นได้เลยไกด์ให้กับคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะพอยกตัวอย่างสาย Holy กับสาย Concentrate ได้นะครับในคลิปวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko ช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko ช็อปหรือ add ไลน์ Junebiko
โอเคเริ่มแรกเลยครับที่สาย Martyr นะครับเรามาดูกันก่อนว่ามันโจมตีรูปแบบเป็นยังไงนะครับ skill Martyr เนี่ยนะครับจะเป็นการโจมตีธรรมดานะครับเราจะต้องกด buff Martyr เห็นไหมครับพอ skill Martyr กด buff เสร็จเนี่ยครับมันจะมี buff ด้านบนนะครับ buff เนี่ยก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งถ้าหากว่า buff นี้หมดนะครับจะต้องกด buff ใหม่นะครับ skill Martyr เนี่ยนะครับเราจะต้องบวก15เพื่อที่จะได้ตีได้เรื่อยๆแบบไม่จำกัดนะครับหมายความว่ายังไงคือ skill Martyr เนี่ยนะครับมันจะ combo กับอาวุธอันนี้ด้วยนะครับหอกน้ำเงินคือหอกอันนี้เนี่ยพอบวก15แล้วนะครับกด skill Martyr เนี่ยนะครับมันจะใช้ได้เรื่อยๆดั้งเดิม skill Martyr เนี่ยมันจะใช้ได้แค่5ครั้งถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้หอกอันนี้นะครับเดี๋ยวลองกดดูนะครับปุ๊บแล้วตี Martyr 1 2 3 4 5เห็นไหมครับเลือดเนี่ยเสียไปแค่5ครั้งแต่ถ้าหากว่าเราใช้หอกนี้เนี่ยแล้วบวก15มันก็จะไม่จำกัดนั่นเองแต่ถ้าไม่ถึงนะครับแล้วเราบวก6เนี่ยมันก็จะเพิ่มสิทธิ์ให้เราจาก5ครั้งเป็น7ครั้งนะครับก็ประมาณนี้นี่คือเหตุผลทำไมหอก Martyr ต้องบวก15แล้วก็หอกบวก15เนี่ยมันเล่นได้หรือยังครับจริงๆมันก็เล่นได้แต่ก็ยังไม่สุดอยู่ดีนะครับเราจะต้องทำอะไรบ้าง skill Martyr เนี่ยนะครับเวลาที่โจมตีเนี่ยครับมันจะคิดเลือดของเราไป 5% ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่เราจะ boost damage นะครับมันก็จะมีค่า PVP นะครับแล้วก็ค่าเลือดที่สำคัญนะครับค่า ATK เพิ่มไหมเพิ่มแต่ว่ามันไม่ได้เยอะเท่ากับค่าเลือดนั่นเองแล้วถ้าหากว่าเราใช้เลือดแบบนี้เราเสียเลือดไปเนี่ยเราตายไหมถ้าหากว่าเราใช้ Martyr ตีจนตายเราตายนะดังนั้นเราจะต้องหาอะไรก็ตามที่ดูดเลือดได้อย่างพวกโซฮีนะครับหรือว่าบาโฟมาช่วยเรานะครับหรือว่าพวกเด้งเลือดจากพวกการ์ดนะครับหรืออาจจะเป็นพระซับแต่ว่าถ้าเราฟาร์มคนเดียวเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีพวกสัตว์เลี้ยงช่วยนะครับโซฮีเนี่ยก็อาจจะต้องเป็น tier สูงๆหน่อยบาโฟอาจจะต้อง tier สูงๆหน่อยนะครับแต่ว่าที่ทำง่ายก็น่าจะเป็นโซฮีทีนี้โซฮีเนี่ยเราจะต้องใส่ของพวกลด cooldown ด้วยนะครับผมแล้วก็คุณสมบัตินะครับรีจนหาพวก skill cooldown ได้แต่ว่าการที่มีโซฮีลด cooldown เยอะๆแล้วนะครับ buff ดูดเลือดแล้วเนี่ยมันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราตีแรงมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ปั๊บเดี๋ยวผมจะกดตีนะครับการที่เราตีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเราเสียเลือดไป 2,000 แต่ว่าผมดูดเลือดเนี่ยครั้งละ 2,400 นะครับเท่ากับว่า ตีครั้งหนึ่งเนี่ยครับผมดูดเลือดได้แค่ 400 แต่ถ้าหากว่าในจังหวะที่โซฮีเนี่ยไม่ได้ buff ดูดเลือดให้เรานะครับแล้วเราตีไปเนี่ยเราเสียเลือดไปเพียวๆเลยนะครับแบบนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ตายได้นั่นเองครับคุณผู้ชมเท่ากับว่าในจังหวะที่เราดูดเลือดเนี่ยเราจะต้องตีแรงมากนะครับหรือว่าคีทุกดอกเลยนะครับทำให้การดูดเลือด ทุกครั้งเนี่ยทำให้เราเลือดเต็มแล้วเราจะสามารถฟาร์มต่อได้นะครับหรือว่าตีบอสต่อได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวก PVP PVE เนี่ยครับถ้ามีพระฮิวอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอันนี้พูดในกรณีที่แบบเล่นโซโล่นั่นเองนะครับผมอันนี้ดูด 2,400 นะครับเห็นไหมขึ้นมากระปิดกระปอยมากเลย ถ้าหากว่าตีแรงมากๆ แล้วดูดเลือดจนถึง 3,000 ได้เนี่ยโอ้โหจะเป็นอะไรที่โอเคเลยสำหรับ Paladin ตัวนี้เนี่ยนะครับมีเลือดอยู่ที่ 75,000นะครับมี ATK 2,900 ก็เรียกว่าไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ได้เล่นมานานแล้ว status ของสายนี้เนี่ยเราจะต้องเล่นเป็น Vit กับ AGI นะครับแต่ว่าช่วงแรกแนะนำให้คุณผู้ชมเน้น Vit ก่อน อย่าเพิ่งไปเน้น AGI เยอะตีเร็วจริง แต่ว่าถ้า Vit น้อยมันตีเบามันดูดเลือดไม่ได้นะครับตอนแรกผมก็เล่น AGI นั่นแหละนะฮะแล้วก็เพิ่งมาลอง test จริงๆจังๆนะครับเอา Vit 99เนี่ยคุ้มมากกว่านะครับแล้วก็ต้องใส่พวกเซตเลือดนะครับเซตกอบบินนะครับเซตที่บวกเลือดนะครับแล้วก็เครื่องประดับตอนช่วงแรกเราก็เล่นมาทายไปก่อนก็ได้นะครับเล่นประดับ AGI ไปก่อนก็ได้พอ 85 ค่อยใส่ประดับ แหวนฮิลหรือว่าแหวนเลือดนั่นเองนะครับผมตอน 85 นะ ดูดีๆนะครับมันจะมี 2 วงแหวนเลือดเนี่ยมันจะมีเป็น ATK กับ MATK นะครับให้เราเลือกเป็นอันนี้นะครับ Golden Ring นะครับสำหรับ Paladin เลยนะครับผมหรือว่าถ้ามันยังตีช้าอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ combo กับแหวนอันนี้ก็ได้นะครับผม AGI อันนี้ หรือว่าใช้คอหมาเหมือนเดิมก็ได้ แต่หลักๆแล้วนะครับ Paladin เนี่ยเราจะต้องหาการ์ดเลือดมานะครับเป็นพวกการ์ด ปิกกี้ก็ได้นะครับปิโกปิโก้ในเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนเครื่องประดับก็เป็นมูก้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เป็นมูก้าแต่ถ้าไม่มีนะครับก็ดึงสปอร์มาก่อนก็ได้ เพราะว่าสปอร์เนี่ยจะทำ Vit ได้ง่ายอัปเกรดได้ง่าย แต่ข้อเสียก็คือมันไม่ได้บวกเลือดกับพวกเด้งเลือดไม่เหมือนกับมูก้าแต่ถ้าช่วงแรกนะครับของเราน้อยเราหาพวกการ์ดคีมาก็ได้ พวกโคโบหรือว่าพวก Pirate Skeleton อย่างเงี้ยนะครับส่วนพวกอาวุธนะครับ skill มาทายเนี่ยเราจะเลือกการ์ดอะไรได้บ้างการ์ด crit damage นะครับการ์ดธาตุได้ไหมการ์ดธาตุก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้แรงนะครับ skill มาทายเนี่ยมัน fix เป็น neutral damage นะครับเพราะฉะนั้นการ์ดธาตุเนี่ยมันจะบวกแค่การโจมตีธรรมดาที่มัน crit damage มา ส่วนมาทายที่บวก boost damage เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้คิดให้เรา เพราะฉะนั้นตัดการ์ดธาตุออกไปนะครับ แล้วก็เวลาที่เราฟาร์มอาจจะต้องหา Hunter Fire มาด้วยนะพอทูถ่ายได้ในตอนแรก แต่ว่าระยะยาวเนี่ยหาพวกการ์ดที่บวก damage ตรงๆดีกว่า จะทำให้เราดูดเลือดได้แรงมากกว่านั่นเอง โอเค เรายังไม่ได้พูดถึงการ์ดโล่นะครับ การ์ดโล่ถ้าหากว่าเรายังไม่มีการ์ดม่วงจากการ์ดมินิก็ใช้เป็นเมกาโลดอนไปก่อนก็ได้นะครับกันฟีดนะครับแล้วก็บวกเลือด ส่วนการ์ดพระคุมคุณผู้ชมเนี่ยก็หา equip มาก็ได้ สามารถหาจากหน้าร้านเคอร์เลชช็อปนะครับแต้มเคอร์เลเนี่ยหาง่ายอยู่แล้วนะครับแลกได้ง่าย ๆเลยนะครับส่วนการ์ดโล่ถ้าอยากจะเป็นการ์ดม่วงนะครับก็ต้องเป็นการ์ดอันนี้เลยนะครับผมเป็นการ์ด King e m b o Knight นะครับบวก Max HP เยอะพอสมควรเลยนะครับทีนี้พอเลือดเราเยอะแล้วนะครับเราก็จะตีแรงก็จะดูดเลือดพอยืนได้นั่นเอง ถ้าหากว่าเรามีของน้อยนะครับมันก็จะดูดเลือดเบาทำให้ฟาร์มเนี่ยแป๊บเดียวเราก็ตายเองนั่นเองนะครับผม แล้วก็เวลาที่เราจะ boost damage นะครับก็พยายามหาพวกที่บวกตีไวไว้ เพราะว่าเราเน้นวิทเป็นหลักนะครับแล้วก็กดยาเด้งเลือดด้วยนะครับถ้าหากว่าวิทเราพอเลือดเราพอแล้วนะครับในการดูดเลือดเนี่ยครับมันก็จะยิ่งดีกับตัวเรานั่นเองทำให้เรายืนได้นานนะครับไม่อย่างนั้นเราจะต้องมายืนปั๊มดอกเหลืองหรือว่าเฝ้าจอตอนฟาร์มหรืออาจจะสลับไปอีก preset หนึ่งนะครับมันก็จะแบบกำๆหน่อยอะเนาะ ทีนี้ในเรื่องของ skill นะครับจะพูดแค่ตอน Crusader กับ Paladin นะครับตอน Swordsman ไม่ต้องพูดถึงหรอกเนาะตอน Crusader นะครับเราอัพ Riding นะครับผมแล้วก็วิ่งเร็วนะครับ Smite 5นะครับแล้วก็ skill ที่สำคัญมากๆก็คือ skill Touch นะครับ skill นี้บวกเลือดนะครับซึ่งจะสัมพันธ์ไปถึงเฟืองด้วยนะครับผมแล้วก็ Providence นะครับการ Demon แล้วก็Holy อัพเพื่อเปิดทางให้กับ skill Auto Guard skill นี้เปิดตอนฟาร์มก็ได้จะได้ block damage นะครับหรือว่าไปใช้ในตอนPVP ก็ได้นะครับแล้วก็ skill Spear Mastery เต็ม 10นะครับอันนี้เราอัพ5ก็ได้นะครับผมแล้วก็มาอัพ Auto Guard ก็ได้นะแล้วแต่นะคุณผู้ชม ผสมผสานได้หมดเลย แล้วก็ skill Protection นะครับเอาไว้3 skill นี้นะครับผมคือ skill นี้เนี่ยก็จะบวก Max HP นะครับซึ่งสำคัญกับ Paladin สายแลกเลือดมากๆเลยนะครับแล้วก็ Spear Quicken เต็ม 10 แล้วก็ skill มาทายนะครับเลเวล5แล้วก็ skill Battle Charge นะครับอันนี้เราเอาไว้ที่เลเวล2นะครับยังต่ำเลเวล2นะแล้วก็ Reflect Shield นะครับ Defense Aura อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเอาไปใช้ในกรณีไหนๆนะครับเป็นหลักนะครับของผมเนี่ยอัพประมาณนี้ ต้องมาบอกก่อนว่าไอ้ skill พวกโล่เนี่ยนะครับ3อันนี้เนี่ยนะครับอันนี้ Reflect Shield นะครับ Auto Guard นะครับ Defending Aura นะครับ3อันนี้เนี่ยมันทับซ้อนกันนะครับต้องเลือกใช้ในบางกรณีนะครับ Deflect Shield สะท้อนกายภาพเอาไว้กันมองนะครับหรือว่าการใครก็ตามนะครับที่โจมตีเป็นกายภาพ ส่วนมากก็เอาไว้กันมองนั่นแหละนะครับส่วน Auto Guard ก็ป้องกันกายภาพทั่วไป ส่วนอันนี้นะครับ skill Defending Aura เป็น skill การเวทแล้วก็การโจมตีระยะไกลแต่ว่าเราจะวิ่งช้านะ แล้วก็ skill อันนี้เป็น skill Gospel skill ที่เราจะต้องกดมือนะครับเดี๋ยวขอสาธิตให้ดูก่อนนะครับ skill นี้เนี่ยเราจะต้องเอามาไว้ในช่องนะครับ2อันนะครับ หน้าแรกนะครับตั้งเป็น ขั้น1นะครับส่วนหน้าที่ 2 ตั้งเป็นขั้น2นะครับวิธีการใช้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราจะต้องกด skill ที่เป็นเลเวลน้อยก่อนนะครับกดให้มันเป็นสีม่วงนะครับแบบนี้นะซึ่งเป็น debuff แล้วก็กดหน้าที่ 2 ที่เป็นเลเวล2นะครับแล้วก็เป็น buff ให้เรานะครับ buff มันจะสามารถทับซ้อนกันได้แบบนี้นั่นเองนะครับวิธีการใช้นะครับจากนั้นก็กด auto ตีได้เลย แล้วก็เวลาที่เราฟาร์มนะครับเราก็อาจจะเอา auto guard ใส่ใน auto ก็ได้นะครับเพื่อการไม่ให้มอนมันตีเราเนี่ยเราจะได้ไม่เสียเลือดเยอะมากนั่นเองอาจจะเร็วหน่อยนะคุณผู้ชมก็กกดูนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมหาชื่อเฟืองอันนี้มานะครับเฟืองมาทายนะครับโปรโตคอลลดปริมาณ HP ที่เราใช้นะครับถ้าเป็นเฟืองทองได้เนี่ยมันจะลดเยอะมากนะครับ 30% เลยนะครับอันนี้ 15% เนี่ยเห็นไหมยังไม่ไหวเลยยังมีตายบ้างเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า damage ผมมันยังไม่เยอะพอการเลือดมันยังน้อยถ้าเฟืองอันนี้เป็นเฟืองสีแดงนะครับก็จะลด 50% เลยนะคือแบบต้องมีอ่ะคือมันต้องมีอ่ะก็คือต้องเติม <laughs> นะครับผมแล้วก็เฟืองอันนี้นะครับเฟืองทัดนะครับถ้าหากว่าเราอัพทัดเนี่ยนะครับเต็ม 10เนี่ยนะครับเราก็จะได้เลือดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถ้าเฟืองอันนี้เลเวลสูงก็ยิ่งดีแล้วก็เฟืองอันต่อมาเนี่ยจะเป็นพวกโมเมนตัมก็ได้นะครับผมเฟืองที่ลด damage ก็ได้หรือว่าเป็น potion boost ก็ได้นะครับเราจะได้ปั๊มเลือดนะครับผมได้เยอะขึ้นแล้วก็ประมาณนี้นะครับสายมาทายข้อดีของมาทายเนี่ยนะครับมันตีคนค่อนข้างแรงเลยนะครับเพราะว่ามันคิด damage PVP ด้วยนะครับผมแล้วก็ยิ่งทำเลือดไปเนี่ยก็จะยิ่งได้เปรียบด้วยใช่ไหมครับผมมี buff ที่สนับสนุนในการวิ่งเข้าไปตีคู่ต่อสู้นะครับต่างๆเนี่ยดีมากแต่ว่าข้อเสียคือต้องทำของเยอะต้องมีงบเยอะนะครับเวลาที่เราฟาร์มเนี่ยก็ต้องแบบปิดมอนให้เร็วมากที่สุดไม่งั้นเราจะเสียเลือดเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้สายต่อมานะครับผมสาย Spear Stab นะครับหรือว่า Concentrate เนี่ยแหละหลายๆคนที่ไม่มีงบนะครับ แนะนำสายนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นสายที่เราสามารถที่จะเคลือบธาตุได้แล้วก็สามารถติดคีได้นั่นเองยิ่งเลือดเราเยอะนะครับอัตราการติดคีเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ skill นี้เห็นไหม ยิ่งนะครับ HP ของเราเนี่ยมันเยอะอัตราการติดคีเนี่ยครับมันก็จะเพิ่มขึ้น 1% นะครับในทุกๆ Max HP 500 แต้มแล้วก็ยิ่งเรามี AG เยอะหรือว่า ASPD เยอะนะครับเราก็จะยิ่งนะครับแทงเร็วด้วยนะครับ status เนี่ยเราจะเล่นเป็น AG กับ Strength นะครับผมสามารถเคลือบธาตุได้แต่ต้องขอบอกก่อนว่าหอกที่ผมใช้นะครับมันไม่เหมาะกับสายนี้ถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะครับผมเราจะต้องเล่นเป็นหอกเคียวครับเพราะว่าตัวนี้มีเคียวอยู่นะครับผมคือเคียวเนี่ยนะครับเวลาที่เราโจมตีแล้วนะครับจะบวกคีนะครับแล้วก็ ASPD ด้วยซึ่งจะเหมาะกับ Concentrate มากๆเลยเพราะว่ามันจะคีนะครับแล้วก็ได้ตีเร็วมาด้วยซึ่งนะครับอันนี้มันสามารถทับซ้อนกันได้นะครับ5ชั้นพูดง่ายๆคือได้ทั้งคีแล้วก็ตีเร็วเนี่ยทับซ้อนกัน5ครั้งเลยครับเวลาที่เราตีไปแล้วนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะขึ้นด้านบนนะครับเป็นรูปกับดักนะครับแล้วก็จะมีเป็นควันสีดำๆนะครับตอนที่ครบ5ครั้งที่ตัวเรานั่นเองนะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งหอกอันนี้นะครับมันก็จะเหมาะกับ Concentrate Stab มากกว่านะครับหรือว่าใครจะเล่นเป็นหอกอันนี้ก็ได้นะครับหอก Ivory ก็ได้นะครับเวลาที่โจมตีมีโอกาสที่จะไล่ Spear Stab อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสาย skill นะครับที่ประหยัดมากๆเลยก็คือ Holy Cross นะครับ skill Holy Cross เนี่ยนะครับจะเป็นสายที่ประหยัดมากแต่ข้อเสียคือเราจะต้องตี Undead เท่านั้นถึงจะแรงมากๆนะครับแล้วก็ต้องใช้อาวุธ2มือนะครับผมเช่นเคียวนะครับหรือว่า หอก Brionac ก็ได้นะครับซึ่งเป็นหอกอันนี้นะครับหอก Brionac เนี่ยจะเล่นคู่กับ Grandcross แล้วก็ Holy Cross ซึ่งไม่ค่อยเป็นที่นิยมในตอนหลังๆนะครับเพราะว่ามอน Undead เนี่ยมันน้อยนะครับมาอีกทีหนึ่งก็คือการเฮมเลยซึ่งมันโหดมากๆเลยนะครับรูปแบบการโจมตีของ Holy Cross เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับสาย Holy Cross เนี่ยก็เหมือนกับ Concentrate นะครับไม่มีเฟืองสนับสนุนนะครับแต่ว่าเราสามารถถูถ่ายได้ damage มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย เป็นตัวที่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับนำกลับมาเก็บเลเวลใหม่แล้วก็ทำไกด์เฉยๆนะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราเล่นสายนี้นะครับผมพวกชุดต่างๆเนี่ยครับเราจะต้องทำเป็นพวกสาย damage อย่างชุดเทียนะครับชุดแดงนะครับผ้าคลุมวาลีกับรองเท้าวีด้านะครับไม่ต้องทำเซตเลือดก็ได้นะครับซึ่งในการใช้ buff ต่างๆ ก็จะเหมือนกับสายมาทายเลยนะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งครับที่เป็นสายประหยัดนั่นก็คือสายปาโลนะครับสายปาโลเนี่ยครับจะเป็นสายที่ต้องใช้โล่นะ <laughs> ต้องมีโล่แล้วก็เหมือนเดิมนะครับอาวุธที่ผมมีนะครับมันไม่ได้สนับสนุนสายปาโลเท่าไหร่นะครับสายปาโลเนี่ยเราจะต้องเล่นเป็นโล่อันนี้นะครับโล่กุหลาบนะครับบางคนอาจจะเล่นคู่กับ Long Horn นะครับบางคนอาจจะเล่นคู่กับดาบ Excalibur นะครับซึ่งเป็นดาบแท้งเมื่อโจมตีแล้วนะครับจะไล่ spell แองเจลัสนะครับแล้วก็บวกเลือดด้วย หรือใครที่อยากจะเล่นปาโล damage นะครับก็อาจจะเล่นดาบไฟปาโลแล้วเนี่ยก็จะมีไฟโบออกมานะครับก็เล่นเป็นATK กับ MTK ผสมกันก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะ แต่ว่าหลักๆเลยนะครับสายปาโลเนี่ยนะครับหลักๆเลยนะครับสายปาโลเนี่ยครับทุกสายเนี่ยสามารถเล่นได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเอาไปเก็บเลเวลนะครับเอาไป ลงดันต่างๆ เอาไปฟาร์มนะครับได้หมดเลย ซึ่งหลักๆนะครับสายปาโลเนี่ยครับสามารถนำไปเล่นได้หลากหลายกับทุกสายของ Paladin ที่มี แต่ว่าต้องมีโล่นะครับผมซึ่งมันเอาไปเก็บเลเวลนะครับค่อนข้างที่จะดีเลยมาดู damage ปาโลกันนะครับ เนี่ยครับผมมันก็จะปาชิ่งแบบนี้นะครับแต่ว่าการปาชิ่งแบบนี้เนี่ยเราจะต้องมีเฟืองอันนี้ก่อนนะครับ Bonching Booster นะครับก็เป็นสายแท้งนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับสายปาโลนะฮะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับทำของปาโลไปเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็สามารถนำไปฟาร์มแบบชิวๆได้ฟาร์ม one hit ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมอนแบบเลือดประมาณล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับสายปาโลก็อาจจะไม่ได้ฮิตแล้วก็อาจจะไปใช้ Concentrate หรือว่า Holy Cross ฟาร์มแทนนะครับเลือดล้านหนึ่งนี่ก็อ้างอิงจาก patch การเฮมนั่นเองนะครับสายปาโลนะครับก็เป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับเวลาที่เราออฟแมวก็ต้องอัพ Legendary Bow นะครับใครที่เล่นสายฟรีหรือว่างบน้อยนะครับสายนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเดโวให้เพื่อนรับ damage ได้เพื่อนได้ด้วยนะครับผม skill นี้นะครับซึ่งเราจะสามารถเลือกเพื่อนนะครับผม1คนได้รับ damage แทนนะครับเวลาเพื่อนโดนตี 1,000นะครับเราก็จะโดน damage 1,300อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ skill นี้นะครับ skill เดโวที่รับ damage ให้เพื่อนเนี่ยนะครับ Crusader เนี่ยจะได้รับ damage โดยตรงเลยนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับ def ของเรานะครับขึ้นอยู่กับ def ของสมาชิกที่เราเดโวนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าใครอยากจะเล่นแท้งจ๋านะครับทำ def หรือว่าเลือดคุ้มกว่า มันก็คุ้มทั้งคู่ แต่ว่าทำค่าเลือดเนี่ยครับก็จะคุ้มสำหรับ เดโวให้เพื่อนนั่นเองนะครับอีกสายหนึ่งนะครับก็คือสาย Grand Cross นะครับแต่ว่าเป็นสายที่ไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นสายที่ Damage ไม่ค่อยแรงนะครับในเวอร์ชั่นของ2.0 นะครับแต่ว่าสามารถนำมาเก็บเลเวลในช่วงแรกๆได้นะครับจนถึงกรูนะครับหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วนะครับก็จะเป็นการใช้ skill หมู่นะครับผมแล้วก็ใช้หอกไบโอเน็กนะครับหรือว่าอาจจะโดดไปเล่นตอน 90 เลยนะครับที่เป็นหอกโรยัลนะครับแล้วก็โลโรยัลนั่นเองนะครับซึ่ง skill Grand Cross เนี่ยมันก็จะคิดทั้ง damage ATK กับ APTK นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใช้หอกอันนี้นะครับแล้วก็ทำของแค่ ATK ก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเราบวก 6 แล้วนะครับ APTK เพิ่มขึ้น 10% นะครับของ ATK เท่ากับว่าเราจะได้ MTK มาจาก ATK นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับคือสายนี้เนี่ยก็จะเปลือง mana มากๆเลยนะครับนิยมเล่นแค่ตอนแรกๆนะครับก็อย่างที่บอกเลยเห็นไหม mana หมดแล้ว <laughs> นะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับก็ถ้า skill นี้เราเล่นเป็นสายหลักๆนะครับเราก็สามารถเล่นคู่กับเฟืองอันนี้ได้นะครับผม Apocalypse หลังจากที่เราปล่อย Grand Cross นะครับจะทิ้ง Holy Light Cross ไว้นะครับที่พื้นแล้วก็สร้าง damage ต่อนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวสถานะเอาไว้เล่นในพวก guild league guild X ก็ได้นะครับวางแล้วก็ใช้พวกการ์ด fear การ์ด slow นะครับช่วยเพื่อนก็ได้นะครับหรือว่า Will of Cross นะครับเมื่อเราใช้ skill นี้นะครับแล้วก็เสียเลือดไปเนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับถ้าหากว่าเราเลือดน้อยนะครับ skill Grand Cross มันก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ skill นี้นะครับ status เนี่ยเราจะต้องอัพเป็น Strength กับ Int นั่นเองนะครับเดี๋ยวขอลองอัพเป็น Strength Int ก่อนแล้วกันเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยติด fear ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับเป็น Strength Int นะครับแล้วลองใช้ Grand Cross ดูนะครับ ปึ้ง นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในการฟาร์มของ Grand Cross นะครับพูดง่ายๆไปใช้โล่ดีกว่า <laughs> ไปใช้โล่ฟาร์มดีกว่านะครับหรือว่าถ้าใครชอบสายนี้จริงๆก็ลองบิวดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Paladin นะครับสายต่างๆนะครับคุณผู้ชมหวังว่าจะมีประโยชน์นะเพื่อนๆน่าจะได้คำตอบแล้วล่ะว่าย้ายมา Paladin สายไหนดีส่วนตัวผมเล่นแอสโซนะครับก็อยากลองเล่นสายพาราปาโลเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ